เว้ยทุจ้าพี่น้องทุจ้าทุจ้าไหมเนาะ
ทุจ้าทำไงทุจ้าทำไง สวัสดีตอนเช้าทุจ้า
ทุจ้าไหม ก่อนเดินทางแล้ว
ทุจ้า
ทุจ้าเมื่อกี้มันทุจ้าพี่น้องเห็นว่าเมื่อกี้นี่
จ้า
ทุจ้าก็แล้วทุจ้า ทุจ้าให้พอเนี่ย เอาเอาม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 า มามามาทุจ้าแล้ว
ทุจ้า มันยังข้างยังอยู่นี่
อยาก ทุจ้ากันทุจ้าทุจ้า
จ้า
ก่อนนั่นนะ ทุจ้าทุจ้าทุจ้า เดี๋ยวทุจ้ากัน
จ้า
ทุจ้า อืม นี่ อืม เป็นไร เป็นอะไรเอ่ยอยู่ดีๆก็หัวเราะ มาดูใส่ภาพนี้สวยๆเลย ดึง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  ก่อนนี้เราจะล้างหน้าเดินทางนะครับเด้อ น้องมานาอารมณ์ดีพ่อก็เลยจับกล้องถ่ายให้ดูครับผม เนี่ยอะไร สวยให้ภาพนี้ว่าเพชรมากขนาดเลยพี่น้อง อะไร ดึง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 หันหน้ามาดึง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 
หนาวมากเลย
หนาวมากเลย หนาวมากมากเลยจ้ะ หนาวมากเลย รับวิตามินดีก่อน เพราะว่าตอนนี้แม่กำลังเก็บของอยู่ พ่อกับลูกก็เลยรอคอยแม่เก็บของก่อน นั่งนี่ย้อนแสงพี่น้อง ใจ เอาพี่น้องวันนี้ก็เตรียมสัมภาระ ขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ วันนี้ก็เตรียมสิ มุกดาหารซิตี้แล้ววันนี้เนาะ เอาละพี่ละน้องซะสองสองสาวเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ เอาไปขึ้นรถลูก
อ่า ไปขึ้นรถ เดี๋ยวพ่อก็ได้เก็บซอยแม่มาเนี่ย อ๋อนี่มาใส่บริการเด้อพี่น้องดีดี อู้ก็เจ้าเห็นอย่างหมู่พี่น้อง เจ้าของบ้านเพิ่นครับผมแล้วคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม